ประโยชน์ก็ ต้นไม้ก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเพิ่มมากขึ้นแล้ว แต่ความลึกก็ประมาณสองเมตรนะครับ ความลึกประมาณสองเมตร กว้างประมาณสี่เมตรนะครับ นี่เราก็สามารถใช้น้ำ ในการรดต้นไม้แล้วก็ เลี้ยงปลาได้ในอนาคตนะครับ หรือหรือไม่ก็เป็นปลาธรรมชาติ ส่วนด้านนี้นะครับก็ฝนตกหลังจากที่ฝนตกมาประมาณ สองอาทิตย์นะครับ น้ำก็จะ เริ่มใสแล้วนะครับ อันนี้น้ำก็ใกล้จะเต็มคลองแล้วนะครับเหลือประมาณหนึ่งเมตรนะครับ มีระดับน้ำ อยู่ข้างในก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ นี้ สังเกตนะครับว่า คลองจะคดเคี้ยวไปมานะครับ สวยงามมาก เพราะว่า ต้องการอนุรักษ์ ไม้ป่าที่เราเคยปลูกไว้นะครับเป็นไม้สัก เราก็จะให้หน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ขุด เพื่อหลบต้นไม้นะครับก็จะได้คลองที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะยาวไปนู่นเลยนะครับ ยาวอ้อมพื้นที่ น้ำก็เริ่มใสประมาณอีกสักสัปดาห์เราก็จะ หาพันธุ์ปลานิลมาครับมาปล่อยนะครับ สวยงามมากเลยครับ อ่ามาดูคลองฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็จะยาวไปนู่นเลยนะครับ อ้อมพื้นที่ของเราเลยนะครับ อันนี้ก็จะ สมบูรณ์แบบมากนะครับเพราะว่า น้ำ ใกล้จะเต็มคลองแล้วนะครับอันนี้ฝนตกมาประมาณ สองสัปดาห์นะครับต้นไม้ที่อยู่รอบข้างก็จะได้ รับความ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นไปด้วยนะครับ แล้วก็ ป้องกันภัยแล้งในอนาคต ที่จะตามมานะครับ พวกสัตว์น้ำเล็กๆไม่ว่าจะเป็นแมลงน้ำหรือว่าปลาก็เริ่ม มาอาศัยอยู่บ้างแล้วนะครับพวกปลาธรรมชาติ นี่เราก็ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ อีกระดับหนึ่งนะครับ หลังจากที่ภัยแล้ง ผ่านพ้นมาประมาณสองปีกว่านะครับตอนนี้เรา ก็แก้ปัญหา เพื่อป้องกัน ต้นไม้ ยืนต้นตายในอนาคตนะครับเพราะว่าน้ำก็จะซึม ไปด้านบนนะครับ ต้นไม้ก็จะได้รับ น้ำ จากคลองนะครับโดยตรง แล้วก็จะทำให้ ป่าไม้ของเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ พวกสัตว์ป่าต่างๆก็มาอาศัยอยู่บ้างนะครับพวกนก พวกอึ่งพวกกบ พวกไก่ป่านะครับ นกเขาแมวบ้างนกแสกบ้างนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการ รักษาความสมดุลทางธรรมชาติ ที่ว่ารักษาระบบนิเวศได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเราไม่ขุดแบบนี้ปุ๊บ เวลาฝนมาน้ำก็ไหลไปนะครับ ไหลไปที่ต่ำ น้ำก็ไม่ได้ซึมลงนะครับ เวลาเราเจาะบาดาล ก็ไม่มีน้ำให้เราใช้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ ไม่นาน เวลาเราเจาะบาดาลก็ อาจจะมีน้ำให้เราได้ใช้ในหน้าแล้งได้นะครับ นี่คือเป้าหมายของการขุดคลองนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากแล้วก็ทำให้เรานะครับ มีความสุข กับ การใช้น้ำตัวนี้นะครับ เราจะปลูก พวกผัก ต่างๆบนคันคูนะครับ มีหญ้าแฝกเป็นแนว ป้องกันการพังทลาย ส่วนด้านบนก็จะปลูกพวก พวกผักพืชผักที่เรารับประทานนะครับ นี่คือ เรียกว่าธรรมชาติที่สมบูรณ์